ทุกวันคือวันแห่งความรักครับฟู่เออ ก็จริง ก็จริงนะ คือวาเลนไทน์ของก้อยนะ คือวันที่ให้แม่เลย อันนี้คือไม่ได้แบบ จะต้องมันเล่นเว <laughs> คือหลายคนอาจจะรู้สึกก้อยพูดถึงแม่บ่อย แต่ก็ใช่ เพราะก้อยรู้สึกว่าพอโตมากับแม่คนเดียวใช่ปะ แม่ก็ไม่ได้มีผู้ชายมาให้ ก้อยว่านินทาเขาอีก
เข้าสู่เดือนกุมภาพันธ์เดือนแห่งความรักทั้งทีค่ะ แน่นอนว่าหลายๆ คนก็จับตามองในเรื่องของหัวใจของสาวฮอตอย่างก้อยอรัชพรกันอย่างต่อเนื่อง ยิ่งในเดือนนี้นะคะ ก็ยิ่งจับตามองหนักเป็นพิเศษเลย และด้วยความที่แฟนๆ นะคะ อย่างที่รู้กันดีว่าลงเรือเชียร์สาวก้อยกับหนุ่มท็อปทศพลค่ะ แต่ว่าก่อนหน้านี้นะคะ ก้อยก็ออกมาเปิดใจแล้วว่าสถานะกับท็อปในตอนนี้ ยกให้เป็นเพื่อนเป็นพี่ชายกันไปค่ะ ส่วนอนาคตจะเป็นยังไงนะคะ เดี๋ยวเราก็ต้องมารอติดตาม แล้วสาวก้อยเขาก็ชมท็อปด้วยว่าเป็นคนที่อยู่ด้วยแล้วแฮปปี้ดีค่ะ งานนี้นะคะล่าสุดที่สาวก้อยเนี่ยออกมาไลฟ์พูดคุยกับแฟนๆ ก็มีบางส่วนค่ะเข้ามาถามถึงแพลนวาเลนไทน์ของก้อยด้วยนะคะว่ายังไงกันคะเราจะได้เห็นก้อยเนี่ยเสิร์ฟความน่ารักความหวานในวันวาเลนไทน์หรือเปล่า งานนี้สาวก้อยก็บอกเลยค่ะว่าสำหรับก้อยเนี่ยวันวาเลนไทน์ก็คือให้แม่เลยค่ะ งานนี้ก็ถือว่าเป็นคำตอบแบบว่าน่ารักอบอุ่นแล้วก็ฮีลใจมากๆนะคะ โดยก้อยก็ได้ให้เหตุผลด้วยนะคะว่าทำไมถึงยกวันวาเลนไทน์ให้กับคุณแม่ และนอกจากนี้เองค่ะ ก็มีแฟนๆเข้ามาพูดถึงนะคะ ว่าอยากจะให้สาวก้อยเนี่ยไปทริปแคมปิ้งกับหนุ่มเฟยภัทระค่ะ แล้วพอมีแฟนๆเนี่ยบอกว่าเดี๋ยวเฟยเนี่ยจะมีไปทริปฮ่องกงไปไหว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ด้วย ก้อยเองเนี่ยก็บอกเลยว่าเจ้าตัวก็อยากไปไหว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ฮ่องกงด้วยเหมือนกันค่ะ งานนี้สาวก้อยจะพูดถึงเรื่องนี้ยังไงบ้างนะคะ เดี๋ยวเราตามไปชมไลฟ์ในครั้งนี้กันเลย
ทุกวันคือวันแห่งความรักครับฟู่เออ ก็จริง ก็จริงนะ คือวาเลนไทน์ของก้อยนะ คือวันที่ให้แม่เลย อันนี้คือไม่ได้แบบ จะต้องมันเล่นเว <laughs> คือหลายคนอาจจะรู้สึกก้อยพูดถึงแม่บ่อย แต่ก็ใช่ เพราะก้อยรู้สึกว่าพอโตมากับแม่คนเดียวใช่ปะ แม่ก็ไม่ได้มีผู้ชายมาให้ ก้อยว่านินทาเขาอีก ไม่ได้มีผู้ชายมาให้ดอกไม้ใช่ปะคิดว่าเฮ้ยเขาก็ต้องอยากได้ปะ ถูกป่ะในวัยเขาอะฉันก็เลยซื้อให้เขานี่ก็ซื้อกันมาให้หลายปีมากนะคะ ก็เลยเป็นการซื้อให้กันทุกคนถ้าใครโสดอยู่นะไปซื้อให้พ่อให้แม่เว้ย 100%แม่ได้อะยังไงก็ happy หรือแม้กระทั่งพ่อได้อะมันเป็นอะไรที่เขาอาจจะ unexpected มันดีใจ ก้อยจำได้ปีแรกที่ก้อยให้ก้อยซื้อดอกไม้สีม่วงเขามาเขาดีใจมากเพราะว่า เออ เข้าใจปะแม่เลี้ยงเดี่ยวอะเธอ you know ไปซื้อให้กันนะคะ 7กับ รอไปแคมปิ้งกับเฟยอยู่ค่ะ แคมปิ้งเหรอ คือเดินป่าเหรอ แคมปิ้งใช่ไหม เฮียเฟยไปไหว้ happy เหรอ เฟยไปฮ่องกงเหรอ เออ อยากไปเหมือนกันนะ เหมือนพี่เฟยมีแผนไปไหว้เดือนมีนาคมจริงเหรอ บอกให้มันมาชวนก้อยสิ โหมีนาคมไอ้เฟยทำกี่อย่างทำไมมันทำอะไรเยอะจังเลยเนาะไอ้นี่มันพลังงานเยอะเนาะ
เรียกว่าหลายคนก็เข้ามาชื่นชมในความน่ารักของก้อยที่มีต่อคุณแม่นะคะ ส่วนที่ว่าแฟนๆเนี่ยเชียร์ให้ไปแคมปิ้งกับหนุ่มเฟย ก้อยดูไม่ค่อยรู้เรื่องเท่าไหร่นะคะ หลายๆคนเขาก็แซวแหละว่าก้อยทำเป็นนิ่งๆทำเนียนนะ แต่จริงๆก็รู้แหละว่าแคมปิ้งเนี่ยอะไรยังไง เดี๋ยวใครนะคะติดตามโมเมนต์ของสาวก้อยกันอยู่ เดี๋ยวยังไงก็ต้องรอดูกันต่อไปค่ะ ทั้งโมเมนต์วันวาเลนไทน์แล้วก็ทริปนะคะที่แฟนๆเชียร์ให้ไปร่วมกับหนุ่มเฟยด้วย